สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะณเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะกับ เอ อี วาย Group On Tour นะคะที่วันนี้เรายก รถ Deepal นะคะพร้อมรถนำเข้าไฟพร้อมรถนำเข้า test drive นะคะมาให้พี่น้องชาวจันทบุรีชมและจับจองกันถึงที่นะคะสำหรับบนนี้นะคะก็เราอยู่กันที่ ซี ซี ดับเบิล โอ นะคะตรงนี้นะคะก็คือชั้น G นะคะทุกท่านนะคะตรงบริเวณนี้จะเป็นกองทัพรถไฟฟ้า Deepal นะคะส่วนรถนำเข้านะคะเรามีมาให้ท่าน test drive นะคะซึ่งจะจอดอยู่อีกที่หนึ่งใครสนใจนัดอยากชมรถนำเข้าและอยากจะ test drive ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะว่าวันนี้ เรามีรถรุ่นไหนมาให้ท่านชมกันบ้างเดี๋ยวจะพาชมเป็นรถไฟฟ้า Deepal ก่อนนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ารถที่เรานำมาวันนี้ เป็นรถรุ่นหายากมากซึ่งท่านจะยังไม่เห็นวิ่งตามท้องถนนเป็นรถที่ทุกคน ตั้งตารอกันและก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะวันนี้เรานำ Deepal เอส ศูนย์ ห้า มาให้พี่น้องชาวจันทบุรีชมและจับจองกันถึงที่แล้วเราจะมีวัน test drive รถ Deepal คือวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่จันทบุรีนะคะใครสนใจทักทายกันมาได้ ก่อนที่จะพาชมกันถามนิดนึง รถที่ท่านใช้อยู่เนี่ย ดีพอแล้วหรือยังคะถ้ายังไม่ดีพอมาที่นี่เลยค่ะนะคะ Deepal นะคะรถพลังงานไฟฟ้าหรูหล่อเท่ล้ำสมัยเทคโนโลยีล้ำและราคาจับต้องได้นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะเอาละค่ะช่างกล้องแพนไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวกับ เอส ศูนย์ ห้า และรถแต่ละคันนะคะว่าแคมเปญเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะบอกก่อนแล้วเนาะว่ารถที่ท่านใช้อยู่ดีพอแล้วหรือยังถ้ายังไม่ดีพอก็มาที่ Deepal สิช้านะคะนี่คือเมื่อคู่นี้ เอส ศูนย์ ห้า และคันนี้คือ เอส ศูนย์ เจ็ด และคันนี้น่ารักน่ารักไฟกลมตะมุตะมินะคะน้องง่วงนะคะลูมินค่ะแล้วตามต่อนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็น เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะวันนี้ เอส ศูนย์ เจ็ด เรามาให้ชมกันถึงสองสีเลยแล้วก็ตามต่อมานะคะนั่นคือ รถบอกเลยว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากนะคะสำหรับ Deepal อี ศูนย์ เจ็ด นะคะทุกท่านนะคะ อี ศูนย์ เจ็ด เป็นรถไฟฟ้า เอส ยู วี โรคผสมท้ายกระบะค่ะทุกท่านนะคะบอกเลยนะคะว่าใครสนใจทักมาเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าแคมเปญแต่ละคันแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนี่เลยค่ะนะคะ AEY Group ของเรานะคะ เราก็จะมีธุรกิจนะคะ เป็น dealer รถไฟฟ้า Deepal นะคะ และรถนำเข้าหรู วันนี้รถนำเข้าต้องพูดก่อนนะคะว่ามันเกิดอุบัติเหตุที่เราไม่สามารถมาจอดโชว์ในห้างได้นะคะ ในห้างนี่ก็คือไม่มีรถนำเข้าของ AEY แต่เรามีรถมาให้ท่าน test drive กันได้นะคะ สนใจนะคะก็สามารถที่จะนัด test drive คือนอกจาก test drive แล้ว เรามีมา service กันถึงที่ซึ่งพี่น้องชาวจันทบุรีจะรู้นะคะว่าในเรื่องหลังการขายเนี่ยซื้อรถนำเข้ากับเราเนี่ยเรามีบริการอย่างสม่ำเสมอมา service ให้พี่น้องชาวจันทบุรีทุกๆสองเดือนหนึ่งครั้งและทำจากใจอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าสมมติมาไม่เจอเอนะ นี่คุณเออยู่นี่ถ่ายรูปกับคุณเอตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะไปชม เอส ศูนย์ ห้า กันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายแนะนำกันนะคะทุกคน บอกเลยนะว่า เอส ศูนย์ ห้า เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกในงานเลยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนตั้งตารอ แล้วเอาง่าย ๆเลยนะคะว่าวิ่งตามท้องถนนท่านแทบไม่เห็นรถเลย ไม่เห็นเลยนะ เพราะว่ารถเนี่ยมันยังไม่มีออกท้องตลาดยังออกท้องตลาดยังไม่เยอะนะคะแต่วันนี้
ใช่ครับ
Deepal AEY EV สาขามีนบุรี ยกมาให้พี่น้องชาวจันทบุรีชมและจับจองกันถึงที่เลยค่ะ เอาละค่ะ คุณโอมแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ คันนี้ครับพระเอกของเราในงานวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า เอส โอ ไฟว์ นะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะผ่อน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นเอง
กรณีที่ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะดาวอยู่เริ่มต้นที่
ใช่ครับ
เจ็ด อ่า เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
บาทนะคะแล้วก็ผ่อนได้นานกี่เดือนคะ
ใช่ครับ อ่า แปดสิบสี่ งวดครับก็
แปดสิบ
เจ็ดปีเลย
อ่านะคะ
เจ็ดปี
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณดาวเยอะหน่อย
ยาวเลยครับ
อยากจะผ่อนสัก ห้าหกพัน บาทก็สบายสบายเลยนะคะ ทักมาได้นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ฝ่ายขายคำนวณดูให้
ใช่
คือตัวนี้มีราคาเริ่มต้น
ใช่
ที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
เป็นรุ่นไหนคะ
เป็นรุ่นอะไรครับ เริ่มต้นเลย
อ่า นะคะ แล้วก็มีรุ่นกลางคือรุ่น
อ่า อ่า รุ่นกลางจะเป็นรุ่น plus ครับ
อ่าฮะราคา
เพิ่มเข้ามา อ่า เพิ่ม ห้าหมื่น บาท แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท
อ่าฮะ ก็เท่ากับว่าดาวอยู่ที่แปด แปดหมื่นเก้าอ่ะแปดหมื่นห้า
แปดแปดหมื่นสี่แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นสี่อ่านะคะ
แปดหมื่นห้าครับ
ก็ออกรถได้เลยเหมือนกัน ส่วนผ่อนก็ขยับขึ้นมาหลักพันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าตัวท็อปสุดล่ะคะ
ตัวท็อปสุดเราราคาแค่ แป ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ
คือท็อปกับ low เอ่อท็อปกับกลางแล้วก็เอ่อเอ่อตัว standard แล้วก็ตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยเอาเป็นว่าราคาเนี่ยต่างกันขยับอยู่ที่ ห้าหมื่นนะคะ
ห้าหมื่นบาทครับ
แล้วก็ในเรื่องแตกต่างกันในเรื่องของออปชั่นนะคะแล้วเอ่อถ้าชาร์จเต็มถังวิ่งได้เท่าไหร่คะ
ออปชั่นใช่ครับ ชาร์จต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลครับ
กี่ม้าคะ
อ่า สองร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะทีนี้มันมีแคมเปญอะไรคะตอนนี้
แคมเปญตอนนี้นะครับ สุดอ่าสุดพิเศษเลยสำหรับ สามพัน ท่านอ่า สามพัน คันแรกนะครับ จะได้รับโดรนนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น Flying Camera นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฟิล์มให้นะครับ รอบคันนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ อ่า
อ่างั้นพาชมข้างในหน่อยนะคะเดี๋ยวเราพาชมคันนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้รถก็ถือว่าหายากก็ชมสดกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ได้เลยครับ ใช่ครับ นี่ครับ ก็ชมด้านในนะครับ นี่ ตัวท็อปของเรานะครับ จะภายในนะครับ สีส้มตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับ มีไฟ Ambient Light ให้นะครับ เปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับ หน้าจอนะครับ สิบ สิบห้าจุดสี่ นะครับ เป็น Sunflower นะครับ ก็จะหันแบบ หันหันได้นะครับ สามทิศทางนะครับ คนขับ แล้วก็คนนั่ง แล้วก็ตรงกลางนะครับ อ่า มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ก็จะนั่งสบายนะครับ มีที่รอง เนี่ยครับ ลองนั่งให้ดู นี่ จะนั่งนะครับ สบาย นุ่มนะครับ เดินทางระยะไกลก็นั่งสบาย ไม่ปวดหลังนะครับ เบาะเขาจะโอบพอดีเลย แล้วก็เนี่ยครับ ด้านบนก็จะมีเรื่องของ อ่า กระจกนะครับ เป็นแบบนี้เลย มีม่านบังแดดให้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ เป็นม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีที่พักแขนแบบนี้นะครับ มีที่วางแก้ว แอร์หลังมีให้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ มี Type C นะครับ ยู เอส บี นะครับ
ตัวนี้ตัวท็อปหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ใช่ครับ เป็นตัวท็อปเลย ตัวท็อปของเราเลยนะครับ ภายในสีส้มนะครับ จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ส่วนตัวเริ่มกับตัว Plus เนี่ยจะเป็นภายในสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับ ก็ข้ออ่าความแตกต่างระหว่างรุ่นเอารุ่น
อ่าใช่จะได้บอกให้ครบเลย
อ่า รุ่น Plus กับรุ่นอ่าตัวท็อปและกันตัว Max นะครับ หลังคานะครับ ตัว Max จะได้เป็นแบบนี้เลยกระจก
Panoramic Panoramic Roof นะคะกว้างขวางเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกคะ
อ่า แล้วก็ภายในก็จะมีเรื่องของ Wireless Charge นะครับที่
อ่าฮะ
ที่ที่ที่มีให้ในตัวท็อปนะครับ ไฟ Ambient Light นะครับ มีให้นะครับ ระบบอ่า Blind Spot นะครับ เตือนอ่ากระจกมองข้างนะครับ เตือนจุดอับสายตามีให้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ที่เป็นไฟฟ้ามีให้ในตัวท็อปนะครับ
อืมนะคะ ก็เพิ่มห้าหมื่นก็ได้ตัวท็อปไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ห้าหมื่นก็คุ้มครับ คุ้มค่าใช่
คุ้มค่ะคุ้มเฉพาะหลังคา panoramic roof นี่มันก็แบบบ่งบอกถึงความเป็นสไตล์แล้วอ่ะอ่ะฮะ
ผมว่าน่าจะเกินแล้วนะใช่ครับ ค่าแล้วครับ
ค่ะ
ดูด้านท้ายกันครับไป นี่ครับด้านท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้า นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ปรับตั้งได้นะครับสูงต่ำตั้งตั้งได้เลยนะครับ ที่เก็บของนะครับ ด้านท้าย ช่องเก็บของได้นิดนึงครับ แล้วก็เบาะสามารถพับแบบเรียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมพับให้ดู
รถไฟฟ้านี่มันดีก็คือมันไม่มีห้องเครื่องพอไม่มีห้องเครื่องปุ๊บเนี่ยนะคะ พื้นที่เก็บสัมภาระก็จะค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายนะคะ หรือว่าด้านหน้านะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะเอาง่ายๆว่าสามารถนอนแคมปิ้งได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ เรียบแบบนี้เลยครับ ใช่ใช่ครับแคมปิ้งได้เลย
ค่ะ
ซื้อฟูกมาปูนอนได้เลย
แคมปิ้งแล้วก็บรรทุกของได้เยอะด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ การที่รถไฟฟ้าไม่มีห้องเครื่องนะคะ มันก็จะทำให้หนึ่ง รถก็จะมีน้ำหนักเบานะคะ ก็จะทำให้แรงม้าเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ปลอดมลภาวะเป็นพิษในอากาศนะคะ ทุกท่านแล้วก็ข้อสำคัญก็คือประหยัดนะคะ
ใช่
ก็คือไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ รักโลกร้อนนั่นเองค่ะนะคะเอาละค่ะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะกระชับนะคะ พาชมหลาย ๆ รุ่นนะคะ แคมเปญตอนนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ สามพันคันแรก
ใช่ครับ สามพันคันแรกครับ ได้โดรนมูลค่า
อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ วันนี้คุณโฮมดูดูแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องเลยนะเมื่อคืนเราดึกกันใช่ไหม
<laughs> เปล่าครับเปล่าครับ
อ่าฮะเมื่อคืนดึกกันจริงๆค่ะเพราะว่ากว่าเราจะจัดบูธกันเสร็จกว่าจะได้นอนกันต้องมีตีห้าเลยนะคะแล้ววันนี้เราก็มาลุยกันอีกแต่ว่า
ครับ ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่านที่รักจริงๆนะคะ
ครับ
วันนี้คือเราเหนื่อยกันทุกคนนอนกันน้อยมากสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะคะแล้วเราก็มาปฏิบัติหน้าที่กันแต่สิ่งที่เราได้กลับมานะคะ จากความทุ่มเทของพวกเรานะคะ
ครับ
นั่นคือพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะ ลูกค้าที่รักของเรา มาจับจองกันตั้งแต่เช้าแล้วก็ที่โชว์รูมด้วยนะคะที่โชว์รูมด้วยวันนี้ก็ถ้า
ใช่ตั้งแต่เช้า ใช่ครับที่โชว์รูมก็มี ใช่ครับ
Deepal นี่ก็น่าจะ สี่ถึงห้า คันสี่คันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสี่คันแล้วครับ สี่คัน
รถนำเข้าอีกหนึ่งคันนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะเอาละค่ะเรามาต่อที่
ครับ ใช่ครับ
เอส ศูนย์ เจ็ด กันค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวส่งต่อให้พี่ทรายนะครับ
นะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาเรื่อยๆไปด้านหน้าเลยค่ะ